พระวาจาประจำวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด บทอ่านจากหนังสือปฐมกาล ในครั้งนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสแก่อับรามว่า จงออกจากแผ่นดินของท่าน จากญาติพี่น้อง จากบ้านของบิดา ไปยังแผ่นดินที่เราจะชี้ให้ท่าน เราจะทำให้ท่านเป็นชนชาติใหญ่ จะอวยพรท่าน จะทำให้ท่านมีชื่อเสียงเลื่องลือ ท่านจะนำพระพรมาให้ผู้อื่น เราจะอวยพรผู้ที่อวยพรท่าน เราจะสาปแช่งผู้ที่สาปแช่งท่าน บรรดาเผ่าพันธุ์ทั้งสิ้นทั่วแผ่นดินจะได้รับพรเพราะท่าน อับรามจึงออกเดินทางตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัส โลทไปกับเขาด้วย อับรามมีอายุ เจ็ดสิบห้า ปีเมื่อเขาออกจากฮาราน อับรามพานางซารายภรรยาของตนกับโลทบุตรของน้องชาย และทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่ได้สะสมไว้ รวมทั้งบรรดาผู้คนที่หามาได้ในเมืองฮาราน ออกเดินทางไปยังแผ่นดินคานาอัน เมื่อเขาทั้งหลายมาถึงแผ่นดินคานาอันแล้ว อับรามก็เดินผ่านแผ่นดินนั้น จนถึงต้นโอ๊กของโมเร ที่เชเคม ในเวลานั้นชาวคานาอันยังอยู่ในแผ่นดิน องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสำแดงพระองค์แก่อับรามตรัสกับเขาว่า เราจะให้แผ่นดินนี้แก่ลูกหลานของท่าน อับรามจึงสร้างพระแท่นบูชาที่นั่น ถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้สำแดงพระองค์แก่เขา แล้วเดินทางต่อไปถึงภูเขาทางตะวันออกของเบธเอล และตั้งกระโจมที่นั่น ให้เบธเอลอยู่ทางทิศตะวันตก และไออยู่ทิศตะวันออกและยังได้สร้างพระแท่นบูชาถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าที่นั่น แล้วขานพระนามองค์พระผู้เป็นเจ้า อับรามย้ายกระโจมเดินทางเป็นระยะระยะไปจนถึงดินแดนเนเกบ พระวรสารบุญมาธิว เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสแก่บรรดาศิษย์ว่า อย่าตัดสินเขา แล้วพระเจ้าจะไม่ทรงตัดสินท่าน ท่านตัดสินเขาอย่างไร พระเจ้าจะทรงตัดสินท่านอย่างนั้น ท่านใช้ทนานใดตวงให้เขา พระเจ้าจะทรงใช้ทนานนั้นตวงให้ท่าน ทำไมท่านจึงมองดูเศษฟางในดวงตาของพี่น้อง แต่ไม่สังเกตเห็นท่อนซุงในดวงตาของตนเลย ท่านจะกล่าวแก่พี่น้องได้อย่างไรว่า ปล่อยให้ฉันเขี่ยเศษฟางออกจากดวงตาของท่านเถิด ขณะที่มีท่อนซุงอยู่ในดวงตาของท่าน ท่านคนหน้าซื่อใจคดเอ๋ย จงเอาท่อนซุงออกจากดวงตาของท่านก่อนเถิด แล้วจะได้เห็นชัด ก่อนไปเขี่ยเศษฟางออกจากดวงตาของพี่น้อง ข้อคิด พันธสัญญาคือความรักพิเศษ หนึ่ง พระเจ้าตรัสกับอาดัมและเอวาว่า ขอมอบสวนเอเดนให้ช่วยดูแล แต่อย่ากินผลไม้จากต้นกลางสวน สอง พระเจ้าตรัสกับอับราฮัมว่า จงออกจากแผ่นดินและพี่น้องของตน พระองค์จะให้แผ่นดินใหม่ และจะช่วยให้มีลูกหลานมากจนกลายเป็นชนชาติใหญ่ สาม พระเจ้าตรัสกับศิษย์ว่า อย่าตัดสินผู้อื่น และท่านจะไม่ถูกตัดสิน แต่ให้สนใจแก้ไขข้อบกพร่องของตนเอง พันธสัญญาของพระเจ้าคือความรักพิเศษที่มอบให้กับบางคน เพื่อเชื้อเชิญเขามาร่วมงานกับพระองค์ในการช่วยเหลือมวลมนุษย์คนอื่นๆ ขอบคุณหนังสือ ไบเบิล ไดอารี่ สองพันยี่สิบเอ็ด